อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่านวันนี้ก็ออกมาส่งนักเรียนเช่นเคยครับเช้าวันนี้เปิดเรียนแล้วเนาะหยุดมาสามวัน แต่วันนี้รถก็เยอะพอสมควรครับเช้า นะมาวุ่นเช้าเลย นี่แหละถ้าเด็กนักเรียนไปโรงเรียนกันประมาณนี้แหละครับข้าราชการ ก็เยอะนะ อ่าสู้ๆกันนะครับทุกคนอ่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน สู้กับงานกับการครับ นี่แต่วันนี้ก็วันอังคารเนาะ อ่าทำงานทำการ ก็รถรถเยอะแต่เช้าวันนี้ครับออกทำงานทำการกันเยอะ โดยเฉพาะนักเรียนข้าราชการเนาะหยุดยาวมาหลายวันอ่าใช่นักเรียนข้าราชการ อ่ะ นักเรียนเป็นราชการนะครับราชการหยุดก็หยุดตามราชการราชการหยุดห้าวันก็หยุดห้าวันตามบริษัทห้างร้านต่างๆไม่ได้ครับนอกจากอ่า บริษัทเขาอนุญาตหยุดให้เนาะเราลาเองลาอะไรก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมีปัญหากับบริษัทอีกนะ <laughs> อ้าว ถึงถนนพระรามสามแล้วครับเพื่อนๆนี่แหละกำลังเดินทางอยู่ เช้าเช้าก็ประมาณนี้แหละครับทุกเช้าถ้านักเรียนเปิดเปิดเรียนเนาะ ก็ตามหน้าที่ผู้ปกครองนั่นแหละครับ ส่งบุตรหลาน ถึง บี อาร์ ที แล้วครับ บี อาร์ ที พระรามเก้าอ๋อรถนิ่งเลยบนสะพานพระรามเก้ารถนิ่งแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูครับ นะครับ เคลื่อนตัวช้า ครับผม อ่าอันนี้ก็อันนี้เส้นพระรามสามนะครับ ถนนพระรามสาม ก็เยอะๆพอสมควรครับ อ่าใช้รถใช้ถนน มีน้ำใจต่อกันนะครับระมัดระวังด้วยล่ะ วันนี้ก็ฝนไม่ตกฟ้าครึ้มๆครับ ฝนปล่อยๆปล่อยๆนิดๆครับช่วงนี้ปลายปลายเดือนเนาะเห็นเขาบอกว่าพายุอะไรเข้าคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ มีสาระก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ